วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว ชุมชนบ้านน้ำม้า ตำบลสถาน อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย เรียนรู้การทำเกษตรวิถีธรรมชาติ การทำอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารพื้นเมือง และการทำชาสมุนไพร สามารถปั่นจักรยานเที่ยวชมเส้นทางท่องเที่ยว ภายในชุมชนบ้านน้ำม้า ชมบรรยากาศและธรรมชาติสองข้างทางได้เป็นอย่างดี เส้นทางท่องเที่ยวในชุมชน บานาน่ากระซิบรัก สาธิตการทำกล้วยฉาบด้วยวิธีง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวเอง โดยมีกิจกรรมการทำกล้วยฉาบ ที่สามารถนำไปต่อยอดเป็นความรู้ในการประกอบอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกด้วย ฐานดีต่อใจชาใบไผ่ กิจกรรมสาธิตและลงมือทำกระบวนการทำชาใบไผ่ กิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่ต้องไปไกลถึงจีนญี่ปุ่น มาที่นี่เลย ที่บ้านน้ำม้า จังหวัดเชียงราย ก็ได้กินชาใบไผ่คุณภาพดี หอมกลมกล่อม เชิญมาสัมผัสด้วยตัวเองได้เลย ฐานผ้าทอใยไผ่ ชมการทอผ้าพื้นเมือง พร้อมทั้งการสาธิต และลงมือทำกระเป๋าใส่พวงกุญแจจากผ้าใยไผ่ แถมได้พวงกุญแจจากผ้าใยไผ่ กลับไปเป็นที่ระลึก หรือเป็นของฝากให้กับคนใกล้ชิดได้อีกด้วย การพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์ในชุมชน สารสกัดตะคร้อ สมุนไพรท้องถิ่น ซึ่งถือเป็นอัตลักษณ์เด่นของชุมชน มีการพัฒนาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ได้แก่ Facial Care Serum เซรั่มบำรุงผิวตะคร้อ และ Facial Care Cleansing เจลล้างหน้าตะคร้อ ผลิตภัณฑ์บริการสุขภาพที่มีอัตลักษณ์โดดเด่น และพัฒนาจากภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างรายได้ให้กับชุมชน พร้อมสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกพืชสมุนไพรอีกด้วย โดยสามารถเข้ามาเที่ยวชม หรือสั่งจองผลิตภัณฑ์กับชุมชนได้ที่นี่เลย นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียง ได้แก่ ศูนย์ข้อมูลท่องเที่ยวชุมชน หิมดอย อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำม้า และวัดน้ำม้า ให้ตามมาท่องเที่ยวได้อีกด้วย วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว ชุมชนบ้านน้ำม้า ตำบลสถาน อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย